สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนวันนี้ครับไปดูเรื่องราวของเมมฟิสเดอปายนะครับที่มีข่าวว่ากำลังจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาขณะที่เบร์นาโดซิลวาครับมีโอกาสแค่ไหนที่จะมาร่วมทัพบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้เดี๋ยวมาคุยกันครับ ไปต่อที่แอตเลติโกมาดริดนะครับความหวังในการยิงประตูฤดูกาลนี้อย่างมาเตอุส กุนญ่าก็มั่นใจแล้วครับว่าจะแบกภาระของทีมได้ จากนั้นทิ้งท้ายด้วยการอัปเดตตลาดนักเตะของ 2 ทีมครับทั้งเบียร์เรอัลและก็จิโรนาเดี๋ยวมาว่ากันครับ ก่อนชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ลาลิกาสเปนค่อนข้างจะเงียบเชียบทีเดียวนะครับข่าวการซื้อขายต่างๆก็ค่อนข้างจะเบาบางลงไปครับหลังจากที่บาร์ซ่าโตโผใหญ่นั้นก็เงียบๆไปแล้วหลังจากที่ได้เลวานดอฟสกี้ได้กุนเด้มาเป็นดีลใหญ่ๆนะครับ แต่ฝั่งขาออกของบาร์ซ่านั้นยังคงมีข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ คนที่เป็นข่าวแล้วก็ดูจะมีแนวโน้มมากที่สุดตอนนี้กลับกลายเป็นเมมฟิสเดปาย รายงานจากมุนโดดิปอร์ติโวนะครับบอกว่านักเตะวัย 28 ปีที่เคยย้ายมาจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับแคมป์นูแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้ครับ ยิง 13 ประตูจาก 38 เกมที่ลงสนามแต่ว่าตอนนี้เมมฟิสเดปายไม่น่าจะใช่ตัวเลือกแรกๆของบาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับหลังจากที่บาร์เซโลนามีทั้งโอบาเมยังแล้วก็มีเลวานดอฟสกี้เป็นรายล่าสุด ซาบี้เฮร์นันเดสครับมีนักเตะใหม่เข้าสู่ทีม 5 คนนะครับ โดย 2 คนคือผู้เล่นแนวรุกซะด้วยนั่นคือเลวานดอฟสกี้และราฟินญาก็กลายเป็นคู่แข่งที่เข้ามาเสริมทีมโดยแย่งตำแหน่งของเดปายโดยตรงนอกจากที่มีอยู่นะครับ คาดหมายว่าบาร์เซโลนานั้นตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 17-20 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ ยูเวนตุส นิวคาสเซิล ลียงเองทีมเก่าก็อยากได้ครับ จริงๆมีปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยแต่ว่า น่าจะต้องขออนุญาตตัดปารีสแซงต์แชร์กแมงออกไปเลยเนื่องจากว่าเกมรุกนั้นเดินชนกันแทบจะเละเทะไปหมดแล้วนะครับ เดอปายย้ายไปก็เหมือนเดิมครับนั่นคือไม่ได้ลงสนามอยู่ที่เดิมดีกว่าถ้าจะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมง เพราะฉะนั้นครับโอกาสที่จะย้ายไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นิวคาสเซิล มีโอกาสค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับรวมถึงทีมอื่นๆด้วยยูเว่ด้วยครับที่น่าจะมีโอกาสถ้ายื่นออกมาจริงจังนะครับ20 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะรายนี้ผมว่าไม่แพงเลยทีเดียว ประกอบกับข่าวที่ยังไม่ได้ประกาศหมายเลขนักเตะด้วยนะครับของเลวานดอฟสกี้ก็คาดว่าจะรอให้เมมฟิสเดปายนั้นหลีกทางให้แหละครับจะหลีกทางแบบไหนจะสละเบอร์ 9 หรือจะย้ายออกไปเลยซึ่งสื่อจากสเปนนั้นมองว่าโอกาสย้ายออกไปมีค่อนข้างสูงทีเดียวและก็น่าจะเป็นทางด้านของ เลวานดอฟสกี้ที่จะได้หมายเลข 9 แทนที่ของเมมฟิสเดปาย ส่วนเรื่องราวของแบร์นาโด ซิลวากับทางด้านบาร์เซโลนานะครับข่าวจากสปอร์ตครับบอกว่าตอนนี้แบร์นาโด ซิลวายังไม่ตัดใจในการย้ายไปเล่นในสนามแคมป์นูนะครับแต่เจ้าตัวเองก็ยังเหลือสัญญาถึงปี 2025 ตามรายงานบอกว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแฟรงกี้เดยองย้ายออกไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เต็งนั้นคือแมนยูไนเต็ดแต่ว่าตอนนี้มีเชลซีเข้ามาเกี่ยวพันอีกหนึ่งทีมแล้วก็มีโอกาสทีเดียวนะครับถ้าหากว่าเดยองย้ายออกไปบาร์ซ่าเองก็จะมีเม็ดเงินอีกก้อนหนึ่งครับเพราะว่าพวกเขาได้ปลดคันยกที่3มีเงินเข้ามาในการลงทะเบียนแล้ว เมื่อขายเดยองออกไปก็จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งครับ แล้วก็แบร์นาโด ซิลวาก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซาบี้เฮร์นันเดสชอบมาก ก่อนหน้านี้อย่างจูกุนเด้เองซาบี้เองก็บอกว่าชอบมากและบาร์ซ่าเองก็คว้ามาได้แล้วบาร์ซ่าเองก็น่าจะต้องเอาใจซาบี้พอสมควรนะครับถ้าเขาชอบผู้เล่นคนไหนอยากได้ผู้เล่นคนไหนดูแล้วบาร์ซ่าอยากจะจัดมาให้เพื่อ เห็นแหละครับว่านี่คือโอกาสที่จะพาบาร์ซ่ากลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ภายใต้มือซาบี้เพราะงั้นซาบี้อยากได้ใครบาร์ซ่าต้องพยายามเสิร์ฟให้ ถ้าเป็นไปได้จะพยายามหามาให้ดีที่สุดด้วยนะครับ ดีลของเบร์นาโด ซิลวาก็อยู่ที่เดยองนะครับแล้วก็ค่าตัวที่ซิตี้จะเรียกมาแต่ว่าถ้ายิ่งปล่อยให้ถ้าถามผมเองนะครับใน เวลาตลาดณขณะนี้เหลืออีกประมาณ1เดือนไม่เต็มที่ ก็มีโอกาสที่จะยากพอสมควรเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเดยองย้ายออกไปภายในสัปดาห์2สัปดาห์นี้โอกาสที่ทางด้านบาร์ซ่ายื่นไปหาแบโดถึงแม้ว่าจะมีเงินเยอะก็ตามยื่นไปในราคาที่ซิตี้พร้อมจะปล่อยก็ตามแต่ด้วยเวลากระชั้นชิดครับซิตี้เองไม่น่าจะปล่อยผู้เล่นตัวหลักแบบนี้ออกไปในช่วงเวลาแบบนี้เนื่องจากว่าน่าจะหาตัวแทนได้ยาก โอกาสที่แบโดซินวาจะย้ายมาบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้บอกว่าน่าจะยากทีเดียวนะครับแต่ว่าซัมเมอร์หน้าฤดูกาลหน้าไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นนักเตะใหม่ของบาร์ซ่าในฤดูกาลถัดๆไปก็ได้ ไปต่อกันที่แอตเลติโกมาดริดนะครับหลังจากที่สูญเสียหลุยส์ ซัวเรสครับที่ย้ายออกจากทีมไปหลังจากหมดสัญญา ภาระในการทำประตูก็ถูกแบกไว้ที่มาตุสกุนญ่านะครับ กุนญ่าย้ายมาจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับค้าแข่งกับแอตเลติโกมาดริดในซัมเมอร์ปีที่แล้วทำไป6ประตู4แอสซิสต์จากการลงเล่น29นัดครับ 1,063 นาที กองหน้าวัย 23 ปีก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นที่รักของแฟนๆตามหมีนะครับด้วยทัศนคติที่ดีแล้วก็ทำให้ฤดูกาลนี้ครับซิโมเน่มอบเสื้อหมายเลข 9 ซึ่งเคยเป็นเสื้อของหลุยส์ ซัวเรสครับหมายเลขของหลุยส์ ซัวเรสหมายเลขของเฟอร์นันโด ตอเรส ดาบิด บิยา ให้กับทางด้านของมาดูสกุนญ่าสวมใส่เลยครับ กุนญ่าบอกว่า แน่ใจครับว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากทีมงานและก็บอร์ดบริหารนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เขาพร้อมมาก ก็ถูกคาดหวังแล้วครับว่ากุนญ่าจะต้องขึ้นมาแบก ภาระการทำประตูของทีมนะครับและกุนญ่าเองก็มั่นใจว่าปีนี้เขาจะทำได้และไม่ทำให้แฟนๆตราหมีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวของตลาดนักเตะครับที่ 2 ทีมครับเริ่มกันที่ BRL ก่อนนะครับ นักเตะอย่างบูไลเดียครับตอนนี้มี 3 ทีมต้องการจะ เซ็นสัญญากับเขาเลยครับ กองหน้าวัย 25 ปีอย่างบูไลเดียครับย้ายจากแลนส์ไปอยู่กับ BRL ในช่วงปี 2021 ครับ โอกาสลงสนามไม่มากเท่าไหร่นะครับ 35 เกม 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ ก็มี 3 ทีมให้ความสนใจนะครับเป็นทีมในลาลิกาสเปนอย่างมายอร์กาครับอีก 2 ทีมก็เป็นทีมจาก ลีกเอิงฝรั่งเศสและก็เกาโชเซเรียอาจากอิตาลีนะครับ โดยเดียนั้นเป็นนักเตะที่อูไนเอเมรี่นั้น ยินดีครับเปิดทางให้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่าถ้าหากว่ามีข้อเสนอเข้ามาแบบจริงจังก็น่าจะปล่อยบูไลเดียออกไปจากทีมครับสำหรับ BRL ขณะที่ทีมน้องใหม่อย่างจิโรนาครับน้องใหม่ของลาลิกาสเปนในซีซั่นนี้ครับก็ได้เซ็นสัญญายืมตัวยาเดลเอเรราจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยาเดลเอเรราครับเป็นมิดฟิลด์วัย 24 ปีครับอยู่กับซิตี้มาตั้งแต่มกราคม 2017 นะครับแต่ว่าก็ ซิตี้เองก็ไม่ได้ใช้งาน เอเรราสักเท่าไหร่นะครับปล่อยยืมตัวซะส่วนใหญ่ก็ยืมตัวทั้งนิวยอร์กซิตี้ก็ยืมตัวไปครับอูสกากรานาดาเอสปันยอลเล่นอยู่ในลาลีกาสเปนในลีกของสเปนเนี่ยก็ประมาณ 101 เกมแล้วด้วยกันนะครับก็น่าจะมีประสบการณ์เพียงพอในการช่วยทีมจิโรนาในช่วงปีนี้แหละครับเป้าหมายคือรอดพ้นการตกชั้น นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ